มาครับแต่นี้ผมก็เจอบ้านแปลกๆว่ะดูดิ นี่มันบ้านทรงอะไรวะเนี่ย ว้าเดี๋ยวลองแบบไปอ้อมเลยก็ดูสักหน่อยครับ ถ้าเป็นบ้านทรงนี้นะผมว่าเราก็น่าจะบุกง่ายนะ เดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่ง ดูดิ โอ้โหแล้วสมมุติว่าผมเข้ามาทางนั้นน่ะผมก็ น่าจะมีทางเข้าแค่ทางเดียวนะและเราก็น่าจะเล่นได้ครับนี่ เดี๋ยวไปจัดเลยแล้วกันครับตอนนี้ก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วก็ หาแคมป์อยู่ประมาณสัก สามสี่ นาทีตอนนี้ก็เจอบ้านที่พอดีละ แล้วก็จัดสักหน่อยละกัน และบ้านนี้จะมีป้อมปืนไหม และก็ไม่มีครับอ่ะ ตอนนี้คนในแคมป์นี้ก็น่าจะหาผมกันอยู่นะ เพราะว่าผมเข้ามาก็ สามสี่ นาทีแล้วครับ แต่พวกนี้ก็ยังไม่เจอผมนะ เพราะว่าผมก็ว้าไปมา ว้าและบ้านนี้ก็เลเวลห้าซะด้วย ผมก็โคตรถึกเลย และมีทางเข้าไหม เดี๋ยวมาหาบันไดขึ้นครับ และก็นี่ไงเจอแล้วไป เดี๋ยวเราก็ไปข้างบนเลยนะ และบันไดอยู่ไหนต่อ จะมีบันไดบนเมื่อกี้ครับอยู่บนบ้านเนี่ย มาหาทางขึ้นก่อนแล้วกัน เฮ้ยแล้วตอนนี้มีคนมาแล้วว่ะ จากหวานนี้เราก็ต้องรีบครับ เดี๋ยวไม่ทันแน่นะ มีจุดสีแดงมาแล้ว แล้วผมหาบันไดยังไม่เจอเลยบ้านนี้ทางเข้าอยู่ทางไหนวะเนี่ย จะขึ้นทางข้างบนเนี่ย ตรงนี้มีไหมโอ้โห แต่บ้านโคตรมั่วเลย วะ จังหวะนี้เราก็ยิงมั่วไปเลยครับเดี๋ยวก็น่าจะเจอเองนะ ถ้ามันไม่มีบันไดขึ้นนี่จบแน่ครับ นี่ก็จะขึ้นไปชั้นบนนะ แถวนี้ผมยิงไปหมดแล้วว่ะไม่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว อันนี้มีสองเท้าครับ เฮ้ยโอ้โหหลังก็มาละ อย่าบอกว่าผมจะตุยแล้วนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย และก็ร่วงครับเฮ้ยเอาแล้ววันนี้ไม่ตายด้วย โดดหนีเฉยเลยแต่ก็เลือดน้อยมากอะ ไปแล้วจ้า เฮ้ย และก็ร่วงไปหนึ่งครับอีกตัวเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็โดนไป มาแล้วก็ร่วงไปครับ โอ้โห จะวิ่งหาเลยนะบ้านนี้มันส่งอะไรมาเนี่ยหาบันไดไม่เจอ นี่ตรงนี้ก็โล่งนะแสดงว่าอะไรก็น่าจะขึ้นได้ครับ และก็นี่ไงเจอเลยครับโอ้โหไป RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆสามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ ยู ไอ ดี พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมายและพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุดสิบเดือนจะเติมหนักแค่ไหนก็สบายเติมคุ้มเติมไวเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไปครับบอกเลยครับว่าถ้าบ้านไหนมีบันไดอย่างนี้เนี่ยเราก็เสร็จโจรนะ แล้วก็ยิงไป นี่ทีนี้ก็ไม่มีใครตามผมมาได้เลยนะ บอกเลยครับว่าถ้าใครทำบ้านแบบมีบันไดอย่างนี้คือจบเลยนะ แล้วก็จะอยู่ได้ชิวๆ ตอนนี้เริ่มมากันหลายคนมากเลยครับ และก็ไม่ตายด้วย และร่วงไปครับนี่ไง โอเค เฮ้ย แล้วโดรนยิงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไอ้เพดานพังนี่คือ ผมไอ้นี่เลยนะผมตกลงไปเลยนะ และดูดิผมมาอยู่บนนี้นี่คือเราเห็นรอบด้านเลยนะ ตอนนี้ผมสามารถยิงได้หมดเลยครับ แล้วก็สามารถมาอ้อมแล้วก็ดูอย่างนี้ได้นะเฮ้ย แล้วผมเจอตัวอาณาเขตอย่างนี้สวย แล้วก็ได้มาเลยนะ มา เดี๋ยวมาเจาะต่อครับเอาให้ตรงนี้ไม่มีที่เล่นเลยนะถ้าใครขึ้นมาแล้วก็เราก็น่าจะยิงได้อะเฮ้ยดูดิ ตกลงมาแล้วสินะ และมันก็จะขึ้นตามผมมาไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ทำลายบันไดมาแล้ว นี่ ทีนี้เราก็จะอยู่บนนี้คนเดียวชิวๆ เอาดิตามมาสิ และก็ร่วงไป โอ้จังหวะที่ผมยิงอยู่เนี่ยผมต้องโฟกัสเลือดตัวเองด้วยนะ เพราะว่ากลัวเลือดน้อยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะตายเอา ไอ้พวกนี้ผมยิงไปนี่คือมันเกิดมาได้ไงแต่ผมตายนี่คือตายเลยครับ แล้วก็ต้อง save ตัวเองหน่อย ไม่ต้องไปวัดสุดก็ได้นะ และก็ร่วงไปนี่ไง อันนี้เราก็สามารถยิงได้หมดเลยนะดูดิและสมมติว่าจะมีคนขึ้นมาตามผมเนี่ยเราก็ยิงได้นะ ถึงมันขึ้นมาได้มันก็จะตามมาไม่ได้เช่นเคย ยืนนิ่งๆแบบนี้ก็เสร็จโจร ตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีสไนเล็งผมว่ะ แต่ก็มา ผมตั้งอุปกรณ์ฮิวละ นี่หลบได้นะ แล้วพออยู่ตรงนี้ดูดูดิมันใกล้กับบ้านต้นไม้เลยครับเดี๋ยวตอนจะหมดเวลาเดี๋ยวผมจะโดดลงไปนะ จะโดดไปบนบ้านต้นไม้เลย แล้วก็ร่วงไปแล้วก็มีอีกตัวมา ตรงนี้ร่วงไหมโอ้ยไม่ร่วง แต่ก็ดีครับเพดานมันก็เป็นรูอยู่ละ อย่างนี้ก็เอาระเบิดไปกิน ระเบิดนี้มันก็ติดตามนะ โดนไหมบึ้มเรียบร้อยนี่ไงตายแล้ว ดูดิจะดูว่าจะมีใครตามต่อวะ อันนี้ลอยก็อยู่บนนี้เลยนะ บ้านนี้บอกเลยว่าโคตรเอาอะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมได้นะ นี่ มันก็ทำอะไรไม่รู้ครับบนบ้านนี้มันก็วนอย่างนี้เนี่ย ทำให้เราแบบมีที่ยิงเลย โคตรชอบอ่ะ แล้วก็ร่วงไป โอ้ย พอโดนแล้วก็ เราต้องจุกนะ ฉีดยาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมคนเดียวครับคนอื่นก็มาเป็นหลายคนมากเลยเนี่ย น่าจะสิบคนได้ เยอะจริง โอ้โหไม่ร่วงว่ะ แต่ก็สาหัสมากเลยนะ มันวิ่งไปแล้ว ตรงนี้สองตัวเลยครับ มา แล้วก็สไนด์ด้วยนะ แล้วก็โอ้ยโอ้โหไม่ร่วงว่ะ นึกว่าจะร่วงละเฮ้ยตรงนี้มีตัว ดูนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าหลังครับ บอกเลยว่าบ้านนี้ที่เล่นโคตรเยอะอะ ดูดิเราเข้าหลังได้นะ เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าพริ้วจริงอยู่บ้านนี้เนี่ย ครับว่าโจรนี้จะตายปะ ตอนนี้มันไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย และก็ร่วงไปนี่ไง นี่เราไม่พ้นสินะ มา มาเล่นตัวนี้ต่อครับ แต่ตัวไหนที่หลบอะไรก็ปล่อยไปนะโอ้โหดูดิ กำลังจะขึ้นมาว่ะ แต่ก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีครับมันก็ไม่มีบันไดให้ขึ้นแล้วนะ นี่ โอ้ยตัวนี้เจ็บมาก แต่ก็กระสุนหมดก่อน แล้วก็ร่วงไป ตอนนี้คนเริ่มมาว่ะดูดิที่บันไดได้ สามสี่ ตัวเลย แล้วก็ร่วงไปอีกโอ้โหยาวๆงานนี้ นี่ เพราะว่ามันขึ้นมามันก็ไม่รู้ไปไหนนะมันก็เข้ามาที่จุดให้เรายิงเนี่ย ระยะนี้เราก็ยิงได้หมดครับ และผมก็สามารถหลบได้ด้วยนะ อย่างเอาเฮ้ย นี่ไง โดรนนี่เอาเกิน ตอนนี้มีคนบนบ้านต้นไม้ครับดูดิ เดี๋ยวมาจัดสักหน่อย เกือบตายแล้ว ร่วงปะ โอเคร่วงครับ ไม่ไงอยู่ที่บันไดเราก็ยิงได้นะ ตรงนี้ก็มีใช่ปะ เอาว่าเยอะจริง ผมว่านี่จะเป็นสิบตัวได้ครับ ตัวไหนที่เรายิงไม่ได้เนี่ยเราก็อ้อมมา โอ้ยเกือบตายแล้วว่ะ แล้วก็หลบไปได้ อย่างนี้ก็เอาระเบิดไปกิน โดนปะ แล้วก็บึ้มไม่รู้ว่าโดนเปล่า ไม่รู้ว่าตายเปล่านะแต่ก็โดนอยู่ โอ้โห ผมจะโผล่ไม่ได้ครับตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีสไนอยู่นะ เอาไปเสี่ยงครับ โดนสไนเม็ดเดียวที่ผมร่วงอ่ะ แล้วก็ร่วงไปอีก ตอนนี้จุดสีแดงเยอะมากครับ มันก็น่าจะมากันเยอะเลยนะ แล้วดูดิ คนบนบ้านต้นไม้อย่างเยอะ ผมต้องยิงก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะโดดลงไปบนบ้านต้นไม้ครับ แล้วก็จะโดดแล้วก็จะหนีเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะรอดปะ ไม่รู้ว่าโดดไปจะตายเหมือนเมื่อวานเปล่าเมื่อวานที่โดดไปเลยก็ตายนะมันสูงไป แต่ก็อันนี้น่าจะได้อยู่ แล้วก็ร่วงไปครับ เกือบตายแล้วไง น่าจะมีสไนนะ มา ดูดิ ไปโคตรไกลอ่ะ โอ้โห ตรงนี้สองตัวดูดิ แล้วก็ไม่ร่วงด้วย มา โอ้โหตรงนี้ก็ยังมีคนยิงได้ว่ะ เอาเกิน ร่วงไปครับ ยังมีปะเมื่อกี้เห็นสองตัวนะ นี่ไงมาแล้ว ตัวนี้จะยิงได้ปะเนี่ย และก็ร่วงครับ และผมก็โดนยิงด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะมีใครขึ้นมาเลยครับเนี่ย บนบ้านต้นไม้แล้วก็เอา แล้วก็ร่วงครับ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะโดดไปบนบ้านต้นไม้นะ แต่ว่าจะโดดถึงเปล่าแต่ก็น่าจะถึงแหละ เพราะว่ามันอยู่ใกล้มากครับ และก็ร่วงไปอีก แล้วผมก็เจ็บนะ มา เดี๋ยวตอนนี้ผมจะยิงเรียกครับ ยิงหลอกไปนะ ให้พวกนี้มันไปโฟกัสตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ก็เหลือสามนาที เดี๋ยวมาโดดเลย จังหวะนี้ พุ่งไปเลยครับ บนบ้านต้นไม้ ไปเลย เฮ้อ แล้วไม่ตายด้วย สวย โอ้ย โอ้โห แล้วพวกนี้เห็นว่ะ โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์ไปยิงล่อแล้ว โอ้โห เยอะเกิน จะหนีได้ปะเนี่ย เราต้องลงทางนี้นะ เฮ้อ แล้วผมตายว่ะ เลือดน้อยมากอะ ถึงโดดไปก็น่าจะตายนะ เยอะเกินเมื่อกี้ผมโดดไปก็เห็นแล้ว โอ้โห นึกว่าจะมีอะไรครับ แล้วไปยิงผมด้วยนะ ผมตายแล้วยิงอะไรเนี่ย วะ เอาได้เกิน แต่เมื่อกี้ก็เหลือสามนาทีเลยครับ แล้วก็โดดเล่นดีกว่านะ เผื่อจะรอดไง เอาเกิน มา วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ เจอบ้านแบบนี้มันเล่นง่ายเลย แบบมันไม่มีใครตามผมมาได้อะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ